ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาพาเล่น เพลงบุพเพสันนิวาสนะครับ น่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็นเพลงประกอบละคร เรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ ลองเปิด ฟังเพลงหลายๆรอบนะครับ เพื่อที่จะจำทำนองจำเนื้อร้อง ถ้า ร้องได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพลงนี้ จะได้ฝึกง่ายครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่น ให้ ตั้งสายให้ตรงกับผมก่อนนะครับ เป็นมีลามีนะครับก็คีย์เดียวกับเพลงนะครับ ก็ตั้งแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ สายล่างเป็น E นะครับ สายกลาง A ครับ สายบน E ครับ หรือถ้าใช้ โทรศัพท์ตั้งก็ได้นะครับสมาร์ทโฟน ผมใช้แอปนี้นะครับ Da Tuner Lite นะครับ ก็ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับใช้ง่ายนะครับ สายล่างเป็น E นะครับ สายกลางเป็น A ครับ สายบนก็เป็น E ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นก็อยากให้ ท่องโน้ตก่อนนะครับสำหรับคนที่ฝึกใหม่ อยากจะพา ท่องโน้ตนะครับ ผมก็จะเล่นแบบช้าๆแล้วก็ ท่องโน้ตไปด้วยนะครับ เริ่มที่ ท่อนแรกนะครับเป็นเนื้อร้องเลยนะครับ ลาทีโดเรมี ผมเล่นแบบช้าๆนะครับช้าๆแล้วก็พูดโน้ตไปด้วยนะครับ เริ่มใหม่นะครับ ลาทีโด เรมี มีซอนมีเลโดเล ลาทีโด เรมี มีซอนมีเรโดซอน ท่อนแรกนะครับลองอีกครั้งนะครับ ลาทีโด เรมี มีซอนมีเลโดเร ลาทีโดเรมี มีซอนมีเลโดซอน ต่อไปก็จะเป็น มีซอนลาโดลา ลาซอนลามีเลมี ซอนมีเล โดเลซอนซอน เล โด ท่อนต่อไปนะครับเป็นท่อนนี้นะครับ ผมจะเล่นช้าๆแล้วก็ ท่องโน้ตเหมือนเดิมนะครับ ลาทีโดเรมี มีซอนลาโดลามีซอน ลาซอนลาซอนลาซอนลา โด เล อย่างนี้นะครับ ฟังอีกรอบนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ท่อนสำคัญนะครับท่อนฮุกนะครับ ผมจะ พยายามท่องโน้ตตรงนี้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวยากนะครับ มีเลมีเลโดเลโดลา มีเลมีเลโดเลโดซอน โดโดเลโด ถ้าไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปฟังนะครับ ผมจะเริ่ม ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ช้าๆนะครับ ลองดีดตามนะครับ ถ้ายังไม่ถึงตอนนี้ก็ ลองกลับไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปเล่นฝึกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ค่อยมาตามตรงนี้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ท่อนต่อไปก็จะเป็นโน้ตเดิมนะครับ จะร้อนหนาวสักเท่าไร เมื่อ เกรงกลัวสิ่งใด ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองฝึกเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ฝึกใหม่ ผมก็ยังไม่เก่งมากนะครับ แต่ก็อยากมา แชร์ให้ ฝึกเล่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นพิณไฟฟ้านะครับ ก็จะเห็นมัน มีพญานาคด้วยนี่ก็ทำพิเศษนะครับ ก็เหมือนกับพิณปกตินะครับ ถ้าเป็น พิณโปร่งก็จะเหมือนกันนะ ถ้าสนใจซื้อพิณก็ติดต่อมาได้นะครับ ลองฟังเสียงพิณโปร่ง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับผมก็ขอ ขอบคุณครับที่ให้การรับชมจนจบนะครับ